สวัสดีครับ ต้องขอสวัสดีสำหรับทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมในคลิปวิดีโอนี้นะครับผม สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมเรามีรถไถเข้ามาใหม่ อีกหนึ่งคันนะครับผมวันนี้ เข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับผมบรรยากาศรับรถที่หน้างานนะครับ วันนี้ก็มาเทสระบบให้ดูกันนะครับสำหรับรถไถใหญ่นะครับตัวนี้ ขนาด 85 แรงม้าครับจอห์นเดียร์ 5415 นะครับตัวนี้ เป็นเครื่องยนต์4สูบ ขนาด 85 แรงม้าครับมาพร้อมอุปกรณ์ด้านหน้าแล้วก็ผานหลังเป็นผาน8 by 26 นิ้วนะครับผม เป็นรถ2เพลาขับเคลื่อน4ล้อครับรถใหญ่ๆในราคาย่อมเยาครับผม วันนี้มา test ระบบให้ดูกันนะครับ ระบบการใช้งานเบื้องต้นนะครับตัวนี้ก็ ถือว่าพร้อมใช้งานครับสภาพสีสันเดิมๆนะครับเอกสารเล่มทะเบียนพร้อมนะครับคันนี้ มาพร้อมอุปกรณ์ด้านหน้าผาน8นะครับผานขนาดใหญ่เลยตัวนี้ รถใหญ่ในราคาย่อมเยารถในราคาพิเศษครับ มาในราคา เพียง 370,000 บาทนะครับ 370,000 บาทเช็คเป็นไทยของเหลวให้พร้อมเรียบร้อยครับเก็บรายละเอียดรั่วซึมนะครับส่งฟรี300 กิโลเมตร85 แรงม้าครับ 370,000 บาทนะครับเอกสารเล่มทะเบียนพร้อมนะครับอันนี้ สำหรับของแถมก็มีให้5รายการเหมือนเดิมครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มน้ำอัดลมนะครับเบียร์หรือว่าเป็นข้าวสาร น้ำดื่ม10 แพ็คแล้วก็เป็นผลไม้นะครับ สนใจดูรถตัวจริงได้ที่สาขาหนึ่งครับที่หมู่บ้านหนองไฮตำบลตลาดโพอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ Direct Injection นะครับนี้ เป็นเกียร์8x4 นะครับ เครื่องเกียร์ดีครับไฮดรอลิกดีนะครับ ใบมีดใหญ่ๆพานใหญ่ๆเลยนะครับโอ้โหดันเต็มกำลังเลยครับ ได้ไปไม่ผิดหวังครับอันนี้ 370,000 บาทแถมส่งฟรี300 กิโลเมตรนะครับ รับแลกเปลี่ยนรับตีเทิร์นรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อเหมือนเดิมนะครับ สนใจดูรถตัวจริงได้ที่ หมู่บ้านหนองไฮครับสาขาหนึ่ง ตำบลตลาดโพอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์โทรศัพท์ 0803839789 นะ 0840483799 0991641255 และอีกหนึ่งเบอร์ครับ 0968426625 นะครับ รับซื้อขายแลกเปลี่ยนตีเทิร์นรถทุกชนิดเหมือนเดิมนะครับ สำหรับคันนี้ก็ดูการทำงานไปยาวๆนะครับสำหรับจอห์นเดียร์ 5415โอ้โหดันดิน กำลังเหลือๆครับท่านใด ต้องการ ได้ไปใช้ในงานไร่หรือว่างานนาครับ ถือว่า ตอบโจทย์นะครับตัวนี้ งานไร่อ้อยนี่โหชอบมากเลยแรงๆอย่างนี้ อุปกรณ์หน้าหลังครบครันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยครับสำหรับทุกๆคลิปทุกๆวิดีโอที่นำเสนอไปนะครับ อันนี้ก็ให้ดูการทำงานยาวๆกันเลยนะครับวันนี้ก็ ก่อนที่จะรับตัวกลับ ก็ มาปรับ ที่นานะครับตัวนี้ มา เคลียร์ลิงปรับที่นาเพื่อจะตั้งคนาใหม่นะครับเพื่อจะปรับเปลี่ยน พื้นที่ที่ ระดับไม่ เท่าเทียม ระดับของพื้นที่ไม่เท่ากันนะครับก็
พอรถใหญ่ดึงปันป้าสองว่าสามว่าแล้ว
อันนี้รับงาน ตัดเกรดนะครับ ก่อนที่จะรับตัวกลับเข้าร้านนะครับ
รถน้อยเลยเปลืองตาย
ก็มาเทสระบบมาทดลอง ระบบให้ FC ทุกท่านได้ รับชมกันนะครับ สนใจยังไงโทรมาครับ รับแลกเปลี่ยน รับตีเทอมนะครับ รถทุกรุ่นทุกยี่ห้อ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กอยากได้รุ่นใหญ่ก็โทรมาคุยกันครับ เบอร์โทรก็ตามที่ให้ไว้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 0803839789 นะครับ 084 048 3799 099 164 1255 และ 0968426625 ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยครับสำหรับทุกคลิปทุกวิดีโอที่นำเสนอไป สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงครับขอบคุณจากใจทีมงานพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิมครับผม สวัสดีครับ